สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วสำหรับภาพโปรโมท stage ของลิซ่าใน YouthWithYou ซีซั่น3นะครับ แล้วก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับลุคใหม่ของลิซ่าอีกแล้วนะครับ เป็นลุคที่ต้องบอกว่าร้อนแรงทุกคำบรรยายจริงๆ นี่ฮะ stage ก็สวยงามครับ มาพร้อมกับทรงผมสีดำแต่งหน้าจัดเต็มครับนี่โอ้และภาพนี้ครับแสดงออกให้เห็นว่ามีความร้อนแรงมากแค่ไหน oh my god ซึ่งเธอเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งบนเวทีของจีนนะครับ นี่ก็เป็นการอัดเทปผ่านรายการ YouthWithYou Season 3 แน่นอนว่าทาง iQIYI นะครับ ได้โปรโมทไปแล้วบอกว่าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่ 17 นะครับ ก็จะมีตอนพิเศษให้ดูกัน แล้วตอนแรกก็จะเริ่มในวันที่ 18 นี้นะครับ เนี่ยถ้าถามแอดมินว่าแอดมินชอบภาพไหนมากที่สุดในนี้ ซึ่งดูแล้วมันเกิดความระทึกใจนะครับ ก็คงจะเป็นภาพนี้นี่เลยครับ แน่นอนชาวต่างชาติก็พูดเช่นเดียวกันกับเราว่า มันเป็นภาพที่ร้อนแรงนะครับ เนี่ยคนนี้เขาบอกว่ามีเพียงคำเดียวที่สามารถใช้อธิบายลิซ่าได้มันคือความสมบูรณ์แบบนะครับนี่คนต่อมาบอกว่าอะไรกันเธอกำลังเผาไหม้ด้วยความร้อนแรง เธอกำลังเล่นกับไฟนะครับนี่เธอคือผู้สอนเต้นที่ร้อนแรงที่สุด บางคนก็บอกภูมิใจในฐานะที่ปรึกษาลิซ่าเสมอ บางคนบอกโอ้โห mentor ที่ดีที่สุดนี่คนนี้บอกว่าบอกให้ยิ้มแล้วทำไมไม่ยิ้มซีซั่น2แล้วนะครับเธอไม่ยิ้มครับเพราะว่าเธอจริงจังนะครับหลายคนหลายท่านบอกว่าโอ้โหฉันตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ดูก็มีการโปรโมทออกมาเดี๋ยวเราไปดูภาพกันสักหน่อยนะครับไล่เรียงกันนี่ฮะนี่ฮะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มครับมีการนี่วางเก้าอี้ถ่ายทำครับเธออยู่ด้านบนครับแล้วก็สายตาพิฆาตอีกแล้ว งานนี้ภาพนี้ชอบมากครับนี่เป็นภาพเดียวที่เธอยิ้มนะครับนี่ขอเสียงหน่อยจ้านี่ขายาวของเธอได้ฉายแสงอีกแล้วโอ้ทุกมุมมองครับทุกอิริยาบถก็คือเป๊ะปังอลังเวอร์จริงๆนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยละกันสำหรับ YouthWithYou ซีซั่น3วันนี้ก็นำข่าวมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับก็ได้รับการโปรโมทเป็นที่เรียบร้อยผ่าน iQIYI นะครับทั้ง iQIYI Thailand ก็ออกมาบอกแล้วว่าแค่เห็นก็รู้แล้วว่าเวทีจะต้องลุกเป็นไฟ พรุ่งนี้ MentorLISA ในโชว์ของ YouthWithYou3 จะร้อนแรงขนาดไหนมาลุ้นกันนะแหมก็เจอกันแน่นอนครับสำหรับลิซ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูคอมเมนต์ชาวโลกกันว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็นำแค่ข่าวมาฝากกันเฉยๆวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ